สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน
EP 2 ไปลุ้นกันต่อว่าจะเข้าสำนักได้หรือเปล่า
จริงแม้ว่าจะเป็นศิษย์นอก
ใช่
ก็เอาก่อนตอนนี้
นะ
เพราะว่าลูกสะบักสะบอมแผลยุ่ยเปื่อยนะ
ยุ่ยเปื่อยมากนะคะผมไปลุ้นกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันที่พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจคุณด้วยนะครับ ขอบคุณ WeTV ด้วยจ้า
ขอบคุณครับผม
เข้าสำนัก สบายมาก เฮ้ยพลังไข่มุกมันมาเยียวยา
เหมือนไข่มุกจะให้เขามา
แผลหายนี่
ไข่มุกอะไรแล้วนะ
ความสวรรค์ มิติใหม่อะ
แผลหายจริง
这是哪儿？太好了！
เฮ้ย
这一天终于到了。
ถุงน่ะ
老子肉身被毁，原因在这天地空间里困了几万年，现在终于要重获自由了。
โอ้
命中注定，你要被老子夺舍！
ฮะ
ฮะ วิญญาณออกจากร่างตัวเอง อุ้ยกลับเข้ามา เข้าไม่ได้ โมโหโคทาวเวอร์
也不知这个前辈还要飞多久。
นั่งรอจนหลับ
จริง เข้าไม่ได้
凡人，老子等了几万年，结果等来你这么个凡人，连夺舍都夺不了。
天逆柱竟然选择这么个家伙，资质还这么差。这要是等他有能力带我出去，朱雀星早就毁灭了吧。
晚辈王林，我一心求仙，不如前辈助我修行，我来帮前辈出关。
ต้องมา
资质太差，
สวรรค์เลย
资质，
ต้องมาช่วยฝึก
生来平凡，不代表注定平凡。
不知天高地厚。
ออกมาจากมิติมายา นี่อ่ะเอาหวังเฮ่ออะไรนะ
กลับมาแล้ว
铁柱，你怎么这么想不开的呀？
พ่อแม่
王林，掌门师兄念你毅力可嘉，破例收你为横月派记名弟子。
รับแรง
怎么，你不愿意？
弟子王林一定谨遵教诲，刻苦修炼。
张狂，带他回门派。
是。走吧。
铁柱
爹，娘，儿子一定不会辜负你们的期望。
千门当中，弟子衣着颜色代表着在门派中的等级。
อืม
白衣最高，之后依次是红衣、黄衣。
师兄，那灰衣是什么等级？
灰衣是记名弟子，不计入内门弟子等级。
哎呦，哎，张师兄，今儿怎么有空过来了？哎，张师兄慢走啊！嗯。
เอา
ต้องมาใส่สีเทา
怎么着？
เก่าเยอะอยู่นะ
还等着我给你拿锅巴呀？
เฮ้ยสกปรกมากใครแล้วขี่เข้าไปแล้วถู
听说你是靠自杀混进来的， <laughs> 有点手段，小子。
师兄，
ให้ลง
我睡了。
不就是个睡觉的地方，磨叽个啥呀？哎，我叫张虎，你有啥不明白问我就行。
เออเอาทรงดีนะ
哎，赶紧的，把明天的活领下去。
อะไรอะ
哎，老规矩啊，若是谁7天干不完活，
ตักน้ำห้าถัง
我会禀告长老，将他逐出恒月派。
是，师兄。干完活就可以修行了吗？
อ้าว อ๋อสิ
休息？
น้องไม่ฝึกเหรอ
还是洗洗睡吧你。
เอา สี่สายน้องไม่ได้ฝึกหรอ
ชีวิตลำบากยิ่งนัก
张虎师兄，
แล้วหมอนอ๋อ
为什么大家都不要红色这么派？挑水很难吗？
เดินไกลเหรอ
两天你就知道了。
啊？
โอ้โหถังใหญ่มาก
โอ้โห แรงอะ
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
ห้าถังอะยังไงอะ เติมยังไงให้เต็มนะ
โอ้ โหกี่รอบอะลูก
ตักกี่คืนเสร็จเอางี้ แล้วดูถังที่หิ้วไปดิ
มืด
โอ
โอ้โห
้ กูจะบ้าน้ำทั้งแม่น้ำยังไม่พอเลยมั้ง
โอ้ย มึงคิดดูเทลงไปอ่ะแดดส่องผมแห้ง
อีควายลึกซะ เออลึกซะ
อุ้ยมันมาน้องทำได้เห็น
มึง
还有6天，
เหลืออีก6 วันอ๋อให้เวลาหลายวัน
我的力气一定能完成。
เอา
เสร็จบ่อแรกหรือยังลูก
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ โอ้ยยง
โอ้ย
โหยมือแตกมันโอ้ย ทรหดอันนี้ไม่ได้
ทำไมทุกคนชอบแนะนำให้พี่ สงสารลูกอีกแล้ว
真的能治伤。
ใช่ไข่มุกรักษาได้รักษาได้ อาจจะมีพลังอะไรช่วยหนูด้วยนะเนี่ย เอาเลย เอออ่ะ
โอ้ยแผลหาย
อ่านี่
เออ
เธอเอาไข่มุกไปใส่ถังได้เปล่า
หรือเธอกินไปเลย
มีกำลังไหม
轻松，
เออรู้สึกหายเหนื่อยสดชื่น
和天凝珠泡过的水，居然也有效果。
อะไรอีกอะ
虽说记名弟子在我恒月派地位不高，但他们却整日在这灵山间东游西荡，保不齐寻得什么奇物。留在他们身上也甚是可惜，
อ๋อ อะไรอ่ะ
不如为我们所用，也是为了仙道。
您放心，一准找到什么宝贝都孝敬您。
ไข่มุกแน่เลย
มันจะมาเอาไปได้อย่างไรล่ะ
ไข่มุกอยู่กับ น้องเราไง
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้อะดิ
อืม
露水是水中精华，再试试露水。
เก็บดีๆนะไข่มุกอ่ะ
เอาน้ำ
ไม่เติมน้ำแล้วเหรอ
เอาน้ำจากยอดน้ำค้าง
เออ
เอาไว้กินเหรอลูก
这露水效果就如此之好。
แอบดู
有点脑子，这小子竟然升级了天逆珠的水属性。
เลี้ยวแรง พละกำลัง
สังเกตการณ์ ว่าต้องมีของดีอะไรแน่
เฮ้ยเต็มแล้ว
ๆครบอย่าง
任务才4天，竟然快完成了，这小子果然不对劲儿。
เกลียดอีพวกนี้จริง
รักษาดีๆนะลูก กินเข้าไปแล้ว
หรืออาจารย์ที่อยู่ในนั้นต้องช่วย อ้าวมาจับเขาอีก ขโมยนะ เลวร้าย
说，你私藏了什么宝贝？
什么宝贝？我不明白师兄在说什么。
哼，谅你也不敢骗我。记住，只要你
เอา
恒月派，就得被我踩在脚下。
เกลียด
你若是敢私藏什么宝贝，
อ๋อเตะกระเด็นเลย
ชั่ว
ลูกกูแบกดาวแทบตาย เร็ว อีพี่ข้างใน
เออ
你这个憨货，为什么不还手？
他的账一笔一笔记着，
เออ
只要能成为仙人，
จะจัดการ
我可等不了。
ทนไม่ได้ทนไม่ได้
หมอมีก็รอไม่ได้
นี่เขาจะสอนละ
你笑什么？
没什么，我之前一直担心前辈会弃我另选他人。
哼，你以为我不想？还不是因为这破天逆珠非要选你。老子先帮你补强灵根。现在天逆珠上的云朵亮了几个？
9个。
还差一层，你便能开始修炼。
嗯。
这恒月派灵气稀薄，但聊胜于无。你抓紧时间收集露水，争取早日升级天逆珠。
司徒前辈，
โอ้ยหัวแตก
谢谢你。
สุดท้ายมันก็ออกไปไม่ได้หรอ
มาเก็บยอดน้ำค้าง แล้วอันนั้นยังไงอะลูก นี่อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ฝนไม่ตกแต่แรกวะยังไม่ต้องตัก
ใส่น้ำลังไหล พัฒนาแล้วหรือยัง ปริง
นี่อีฟันเยอะมาก
修身第一步的境界，
เริ่มละ
凝气、筑基、结丹、元婴、化神、引力、问鼎，这七个。
7ระดับมีทั้ง 7ระดับ
凝气口诀，凝气三篇。
โอ้มันคือระดับเซียนจริงๆในซีรีส์ด้วยนี่ ว่าสิ
把意念集中在呼吸上。诸外一时，诸内十时。天意空间内的时间是外面的10倍，这也会为你的凡人之躯争取不少修炼的时间。
เดี๋ยวนี้มันเร็วมากโห
刘师兄在忙着筹备和玄道宗的交流大会，倒是没时间刁难我。
那是，玄道宗与我们表面上交好，暗地里可一直较着劲儿呢。尤其是前几次的切磋，咱们都输了，这又该好好准备。
我们和玄道宗的交流大会在即，孙长老决定从你们中选出一人，升为黄
ต้องอยากให้เป็นอยากเลื่อน
ค่ะ
王林，
ได้ไหม
你天资虽差，但毅力却是上佳。你可愿做我的弟子？
อ๋อ
啊！怎么选他呀？这论天资，论勤奋，论进门时间，可都轮不到他呀。
等着。
师傅，
这储物袋和丹药是为师给你备的拜师礼，这也是我们恒月派向来的收徒传统。
จริงใช่ปะดีจริงเนาะ
นั่นน่ะเลย
กูระแวงหมดแล้วเนี่ย ดูไม่น่าเชื่อใจ
老实的皈依吧。
อ่ะ
อ่ะได้ <laughs> กูระแวงมากไปเองขอโทษ
ดูมาเยอะ ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง โอ้ยชุดเหลืองดูดี
练了这么久，你才勉强达到凝气一层，也就这引力术还凑合。
เลิศอะ
刘师兄，说好的砍100斤柴，现在又给我加到了1000斤，我张虎这几年也没少孝敬你，你当真要把我逼下山？
哼，你砍的柴至少30%是水。
你还血喷人？不就是前几天赵富贵给你送了一张仙符吗？好，我要去找掌门评评理。哼，
张虎，这是你害我的！
อืม
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ที่นี่แรงมากนะหลายรอบแหละ
โอ้ยจะมีใครมาช่วยเขาไหมเขาดูเหมือนจะเป็นคนด
พระเอก
ี
以为你还有命见掌门？
แน่นอน เพราะว่าพระเอกมองเห็น
เออ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พระเอกมาแล้ว ขอบคุณนะเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากพี่คนเนี้ย
你竟然学会了引力术，
จางโห
都是同门，不要欺人太甚。
凭你也敢教训我？
เอามาก็ลอง
今天就是你们的死期！
เอา
อุบาทแขวนแม่งดิ โอ้น้องกูไม่ธรรมดา
กระเด็นเลยค่ะ
มีสารชั่ว
โอ้ลูกเราแม่งแววดีว่ะ
รวบรวมพลัง
欺我族，灭杀同门。
จริงจัดการมันเลยลูก
ไปตายไป กล้านะ กล้านะมึง
โอ้ จางหูแทง
เออ
โอ้ my god
โอ้
โอ้
จะโดนไล่ออกจากสำนักไหมเนี่ย
จริง
พี่ชมพู่ โอ้ย
โอ้ my god เรื่องนี้โหดอยู่นะ <laughs> ฆ่ากันเลยอ่ะคุณพี่ โอ้ทำยังไงดี เอาจบเลยอ่ะ ทำยังไงทำยังไง
จบ
เสียงแบบอึ้ง
<laughs> อึ้งจริง
คือแบบฮะ
จบไปแล้ว
ฮะทุกคน EP 2มันขนาดนี้เลยเหรอ
จริงมึงแล้วนี่ตีหนึ่ง <laughs> บอกตรงนะทุกคน
ตาปือแต่อึ้งมาก
วันเนี้ยตีหนึ่งจริงๆ
อึ้งมาก
ตีหนึ่งจริงๆใครจะเชื่อไหมตีหนึ่งจริงๆทุกคน
ตีหนึ่งแบบไม่โกหก จริง
แต่คือเรื่องของเรื่องอะ อึ้งมากเพราะว่าไม่คิดว่าลูกเราจะเก่งกาจอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะพลัง
จริง
เพราะว่าเขามีของดีอยู่เพราะว่า
งงมาก
ใช่
โดนชูดโดยไข่มุก
เพราะว่าไข่มุกความสว่างชูดเขาไ
ใช
จริง
่
ง อืม
พี่เยี่ยมเจอตรงนั้นแป๊บหนึ่งใจเย็นๆมันดึกแล้วสมอง
<sighs> ยังไม่จะพูดอะไรเลย เดี๋ยว
เตยรีค่ะไปเตย
มันดีเลย
เตยพี่เฉิงหูจะโดนอะไรเตย
จางจาง
จางหู
จางหู
อีดอก
อย่างน้อยสี่อย่างน้อยสี่ครั้ง
สี่
ถึงแก่ชีวิต
ออยตายแน่
แต่ว่ามันมาทำเขาก่อนนะ
ใช่ มันแทงเขาก่อนอ่ะเต้ย
แต่ว่า ทำร้ายศิษย์ร่วมสำนักไม่รู้มีความผิดอะไรยังไงบ้างไง
ใช่ไม่รู้ว่าสำนักเซียนเขาจะแบบมีกฎอะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
ใช่ ใช่แล้วไม่รู้ว่าแบบน้องเราจะ แก้สถานการณ์อะไรยังไงให้ได้ไหม
ใช่
เพราะว่า ตายแน่อีนั่นน่ะตายแน่อีนาหนวด
เออ
อีคนเลว
อะ
เอ้ยหนวดปลาดุก หนวดปลาดุก catfish มึง แล้วมึงก็คือแบบ
กินปุ๋ยแล้วก็
จริง
สั่งให้ไป
มึงสกปรกอะ
ยกน้ำอีควาย น้ำเหี้ยอะไรเยอะ
เอออ่างเยอะมาก
ถังใหญ่ ใหญ่เบลเลอร์บาล่า
กูเห็นแล้วแบบ เมื่อไหร่เสร็จอ่ะคุณแม่
น้องเราดีที่มีของดีมีพละ
จร
จริง
กำลังเลิยทำ
ง
มี
เสร็จไง
แล้วมีความพยายามสูงม
ไข่มุก
อื
าก
ม
คือมึงต่อให้เขาจะมีไข่มุกช่วยอ่ะ
อดทน
คือแค่ทำให้ตัวเองแข็งแรงแต่
อืม
ยังต้องแบกเหมือนเดิมแทนที่ฝนจะตกมาก็โจกไม่ตก
จริง ไม่ตก ต้องแบก
โถโว้ย
แล้วถังก็ใหญ่เชียวเอาไปใช้อะไรเยอะแยะ
นั่นน่ะสิ แต่อย่างน้อยยังมีความหวังอะได้เลื่อนเป็นสีเหลืองอะ
อืม ใช
เออ
ก็ยังไม่ต้องแบบดักดานมาก
่โดนชุบ ตอนแรก
อืม
น่ากลัวมากนึกว่ามาหลอกให้แดกอะไรวะ
จริง
เราแวง
เรามันขี้ระแวง
ระแวง
เราแวง
เรามันดูหลายอย่าง
และคือแบบ
จริง
อีพี่อาจารย์ก็จะสิงก็สิงไม่ได้
สิ่งไม่ได
ตลก้มากมึงเนี่ย
ซื้อถู
มึงอาจารย์บองมากเลย
จะสิง สิงไม่ได้
คือรอมาหมื่นปีไง
กูจะสิงแล้ว
คิดว่าจะได้ออกไปใช้ชีวิต
คือโมโหเข้าใจปะ
ไม่ได้
โมโห แต่มึงมันต้องเป็นเรื่องที่แบบตลกมากแน่ๆหมายถึงว่า
ยังอยู่ในมิติเหมือนเดิม
sense ของความ comedy มันมีอยู่นะ
ใช่เขาน่าจะแบบได้ช่วยเหลือน้องเราให้
เออ
น้องน่าใช
พัฒนา
ใช่ เพราะว่ามั่นเชื่อมกันละตอนนี้คือเขาเองต้องการหลุดพ้น
จริง ถูก
แต่พระเอกง่อยเปี้ยเสียขาตอนนี้เลยต้องทำให้มึงแบบเก่งๆ
เก่งหน่อยเก่งหน่อย
จะได้ช่วยกู
จริง
ออกไปอะไรอย่างนี้
จริง
กูรอมันเนิ่นนาน
ซึ่งเชื่อว่ามาแน่
จริงแต่ใดๆคือ
อืม
พระเอกเราค่อนข้างเติบโตเร็วมากกว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าจะดักดานตักน้ำอยู่อีกพักหนึ่งโอ้ยไม่
อืม ไม่
เรื่องดำเนินเร็วมาก
ต้องมีการพัฒนาต้องมีการพัฒนา
ฮีพัฒนาเร็วมาก
ใช
แล้วตอน่นี้ฮีแบบชวบ ได้แล้วหมายความว่าในอนาคตต้องเวอร์มากๆมากๆกว่านี้
จริง ต้องเวอร์มากกว่านี้แน่นอน
เออ แต่เรื่องนี้รู้สึกว่ามันดีตรงที่ทำให้เราได้รู้ระบบเซียนด้วยนะเนาะ
มันเรียวดีนะ
อืมบอกขั้นบอก
อธิบายใช่
ใช่เพราะว่าตั้งแต่แรกไง
อะไร ระดับ
แบบตั้งแต่เป็น nobody เลยแล้วมึงจะเป็นเซียนได้ด้วยอะไร
จริง อืม
ได้เรียนรู้เหมือนแบบก็เป็นคลังความรู้ของการดูซีรีส์จีนในอนาคต เพราะลำดับเป็นลำดับจริง
อืม
มีคุ้นหลายคำที่แบบเป็นในซีรีส์จริง ๆ ของเทพเซียนอะไรเงี้ย
อืม
เออสนุกดีทุกคน
เนาะ
ก็เป็นรสชาติใหม่ๆ แต่โหดมากจริงๆ อย่างที่เตยว่าสิ่งฆาตกรรมมาเร็วมาก
กูตกใจนะเอื้อเอื้อเอื้อเลือดเต็มหน้าเลยอ่ะพี่จังหู
จริง แล้วคือแบบชีวิตแบบชีวิตมือแตกมืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ เอาจริงๆก็คือชีวิตน่าสงสารนะ EP 1แล้ว
ใช่
แล้วตกระกำลำบากสุด
มึ แต่จังหวะโดนถีบโดนอะไรกูก็โมโหอยู่
จริง คืออีอย่าง
เอาเอลบีแล้วนะ
นะ จริง
ฮะอะไร
อีนั่นก็คือแบบเป็นอะไรอะงงมาก
สมควรอยู่
เกิดมาก็คือโกรธคนไปทั่ว
ก็สมควรตายอยู่
Catfish
อีนั่นหนวดงงอ่ะ
อีนาหนวดปุ๋ยแล้ว
เออมึงเป็นสิทธิ์อะไรชุดเหลืองเหมือนกันหน้าแก่ใช่ไหม
มึงไม่พัฒนาเป็นสีแดงสีขาวเลยมึงอยู่ตรงนี้ตลอดไปดักดาน
มัวแต่รังแกคนอื่นชาวบ้านเขาอะเหนื่อยวะ
ต้องมาลุ้นกัน
เราต้องทำให้มันขำขันทุกคนเพราะมันดึกแล้ว
จริงขอลาดีกว่าเพราะว่าตี 1ละยังถ่ายไม่เสร็จเลยอย่างอื่นขอลาไปถ่ายต่อ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเป็นบ้าไปเลยค่ะพวกเรา